สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ หลังจากที่คุณปฏิเสธหรือตัดพ้อบางอย่างไปนะคะ เขาคนนั้นมีมุมมองต่อคุณอย่างไรตอนนี้นะคะ พลังงานชัดเจนเลยว่า คุณดูเป็นคนที่คุณยังเต็มเปี่ยมไปด้วยคนที่อ่อนโยนนะคะ คนที่มีความอ่อนโยน ต้องการความรัก หรือว่าชอบมอบสิ่งดีๆ ความรักความรู้สึกดีๆให้กับคนอื่นนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนดูไร้เดียงสานะคะ มีจิตใจที่เมตตาและบริสุทธิ์ อย่างไรก็ตามพลังงานเหล่านั้นมองว่าคุณนั้นถูกหล่อหลอมนะคะ กลายเป็นคนที่ดูเข้มแข็งมากขึ้น เขามองเห็นถึงพลังงานของคนที่พร้อมที่จะควบคุมนะคะ หรือว่าเอาชนะสิ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่ได้แล้วนะคะ มันต้องเข้าไปควบคุม เข้าไปจัดการ หรือว่ารับมือกับสิ่งต่างๆให้ได้นะคะ มองเห็นถึงพลังงานที่คุณ จะไม่ปล่อยนะคะ ให้ใครเข้ามาชี้หรือว่าทำเหมือนคุณเป็นหมากในกระดานของเขาอีกต่อไป แต่คุณจะเป็นคนเล่นเอง คุณจะเป็นคนที่รับมือเอง นะคะ เพราะนั้นตอนนี้เขาเห็นถึงพลังงานของความเข้มแข็งของคุณ พลังงานของคนที่กำลังเยียวยาตัวเองนะคะกำลังฟื้นฟูตัวเองจากความล้มเหลว ความผิดพลาดนะคะ อารมณ์ความรู้สึกที่ติดลบ พลังงานที่อาจจะเป็น ประสบการณ์ไม่ดีหรือใดๆก็ตามความเจ็บปวดต่างๆ เห็นถึงคนที่กำลังเยียวยาตัวเองนะคะทำให้ตัวเองนั้นดูดีขึ้นทั้งกายใจนะคะ สถานะต่างๆ เห็นถึงพลังงานของคนที่กำลังพัฒนาตัวเองนะคะ เรียนรู้แล้วก็ดูเก็บตัวดูนิ่ง นะคะ ในบางคนเนี่ยดู คาดเดาได้ยากด้วยนะคะ เหมือนคุณอยู่ในจุดที่อาจจะดูมีความลึกลับ แต่เป็นความลึกลับที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่น่าจะมีความคิดทัศนคติบางอย่างที่คาดเดาได้ยาก นะคะ ดูเป็นผู้รู้นะคะ เหมือนกับว่าคุณน่าจะแบบ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองในการเรียนรู้พัฒนาตัวเองอ่านหนังสือหาความรู้ต่างๆ ฝึกตัวเอง ฝึกจิตฝึกใจให้สงบนิ่งมากขึ้น นะคะ พลังงานของคนที่เห็นได้เลยว่าเหนื่อยล้าเจ็บปวดมามากพอสมควรแล้ว แล้วมันถึงเวลาที่คุณรู้สึกว่า มันพอแล้วอะนะคะ หรือเป็นพลังงานของคนที่ไม่วิ่งไล่ตามใครละ ขออยู่ในจุดของคุณนะเนาะ หรือว่าขอทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่า มันคู่ควร มันคุ้มค่า หรือมันควรจะทำมากกว่า ไม่วิ่งตามใครนะคะ แล้วก็เหมือนแล้วแต่เลย ปล่อยให้สถานการณ์นั้นเป็นไป แต่คุณก็เต็มที่นะคะ ในแบบที่คุณจะสามารถทำได้ นะคะ พลังงานของคนที่เหมือนเข้าใจอะไรมากขึ้น นะคะ แล้วก็ เลือกที่จะ เหมือนให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็สถานการณ์หรือยอมรับความจริงอะค่ะมากขึ้น เป็นพลังงานที่ว่าใครจะอยู่ก็อยู่ ใครจะไปก็ไป นะคะ แต่ก็ไม่ได้ว่าปิดโอกาสนะคะ มองเห็นถึงคนที่โอเค ก็ไม่ได้ปิดโอกาสอะไร แต่ไม่วิ่งไล่ตามแล้วก็ไม่ได้โหยหานะคะ มุมมองของเขานะคะ เขาเห็นสิ่งใดในตัวคุณอีกบ้าง เขาเห็นถึงพลังงานที่ฟื้นฟูแล้วหรือกำลังฟื้นฟูนะคะ กำลังเหมือน คนที่พยายามสร้างพลังงานบวกนะคะ มองสิ่งต่างๆในแง่ดีนะคะ เหมือน พลังงานที่เด่นชัดว่า อยากจะปรับพลังงานชีวิตของตัวเองนะคะ ให้มีความสุขนะคะ เห็นพลังงานของคนที่ คุณอาจจะเหมือนเรียกร้องมากขึ้นในเรื่องของการเติมเต็ม หรือมองเห็นถึงพลังงานของคนที่เหมือนโหยหานะคะ หรือว่ารู้สึกเสียใจ คนที่มีพลังงานที่ยังเต็มไปด้วยความเศร้าเหมือนกัน แล้วกำลังพยายามเยียวยานะคะ เยียวยาพลังงานเหล่านั้น พยายามที่จะเหมือนหาวิธีในการที่จะบรรเทาทุกข์ที่ตัวเองมีนะคะ ความสุขเศร้านะคะ เหงาทุกข์อารมณ์ต่างๆเนาะที่มันถาโถมเข้ามาผลัดเปลี่ยนกันเข้ามานะ พลังงานของความคิดถึงความเหมือนคุ้นคิดนะคะ ความเสียใจ แล้วก็เหมือน อยู่ในช่วงที่อาจจะเซนซิทีฟด้วยนะคะในบางคน แล้วแน่นอนเป็นสิ่งที่เขาก็น่าจะรับรู้ได้ว่า คุณอยู่ในช่วงที่ ถามว่าพลังงานนะคะ ใจของคุณเนาะ ก็ไม่ได้สู้ดีเท่าไหร่นะคะ เพราะนั้นเขาก็น่าจะเข้าใจและมองเห็นถึงความเสียใจ การที่แบบเหมือน บางอย่างของคุณอาจจะขาดหายไป หรือคุณต้องการการเติมเต็มบางอย่าง คุณต้องการการผ่อนคลาย คุณต้องการการโอบกอดนะคะ ทีเนี้ยพลังงานเหล่านั้นนะคะ คือในขณะเดียวกันเห็นถึงคนที่ คุณน่าจะ รู้แล้วก็พยายามหาช่องทางด้วยนะคะ ในการที่จะเยียวยาซึ่งคุณทำอยู่ มีพลังงานไพ่ขึ้นมา support นะคะ คนที่กำลังพยายามฟื้นฟูตัวเองนะคะ ปรับสมดุล ปรับกายใจของตัวเองนะคะ ให้ดีขึ้น ให้มีความสุขมากขึ้น นะคะ พลังงานของคนที่มีความหวัง มีใจที่จดจ่อและแน่วแน่ในการสั่งสมสะสมนะคะ ในการที่จะทำบางอย่างเล็กๆน้อยๆ ค่อยๆสะสม เพื่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ หรือว่าให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีในอนาคตนะคะ มองเห็นถึงคนที่มีเป้าหมายอะค่ะ มีเป้าหมายหรือว่ามีเจตนาที่ดีเนาะในการที่จะสร้างชีวิตพัฒนาชีวิต นะคะ พลังงานของคนที่พยายามฟื้นฟูเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ เหมือนคุณกำลังมองหากุญแจสำคัญนะคะ ที่จะมาปลดล็อกนะคะ หรือว่าเปิดเข้าไปสู่พลังงานดีๆ บรรยากาศดีๆนะคะ โอกาสใหม่ๆ ที่จะสามารถเหมือน เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะ ในการที่จะให้ตัวคุณได้ไปสัมผัสอะไรใหม่ๆ บรรยากาศใหม่ๆ หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองได้ฟื้นฟูนะคะ หรือว่าหายจากอาการบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นกายใจหรือว่าเรื่องราวต่างๆ ที่อาจจะทนทุกข์ประสบการณ์ไม่ดีมา ทำให้ตัวเองได้รู้สึกดีมากขึ้น เห็นแสงสว่างนะคะ หรือว่าอาจจะได้เจอใครสักคนนะคะ ที่เป็นคนที่จะให้คำแนะนำหรือว่าชี้แนะ ให้คุณสามารถนำไปปรับใช้ นะคะ ขอพลังงานเพิ่มเติมอีก3ใบนะคะ สิ่งที่เขาเห็นนะคะ มุมมอง นะคะ ของเขาต่อคุณ บางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วกับอะไรที่มันแบบ คือมันอาจจะทำให้จิตตก ทำให้สภาพ คุณ ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณพยายามที่จะออกมาจากจุดนั้นสิ่งเหล่านั้นนะคะ เนี่ย พลังงานที่เขาเห็นเนาะก็คือยังมองเห็นถึงความใจดีของคุณเนาะ ความใจดี คนที่ยังดูไร้เดียงสาชอบให้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่สดใส นะคะ เนี่ยเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะ ที่มองว่าคุณน่าจะยังมีเสน่ห์ต่อเขานะคะ คุณยังเหมือนมีพลังงานที่ทำให้เขารู้สึกเห็นถึงโอกาสบางอย่างนะ เห็นถึงความสดใสบางอย่าง นะคะ พลังงานของคนที่เหมือนยังดึงดูดนะคะ ยังดึงดูดแล้วก็มันเหมือน มันยัง เขาเรียกว่ามีเสน่ห์ต่อกันเนาะ อาจจะมีพลังงานที่เหมือน ไม่คุณก็เขาเนาะ หรือทั้งคู่เลยอะที่ ก็ยังดูเหมือนยังโหยหาต่อกัน หรือว่ายังอยากที่จะใช้เวลาร่วมกัน นะคะ ยังอยากที่จะเหมือน คาดหวังนะคะ ที่จะผูกมัดหรือว่า ได้ใช้เวลานะคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะคะ พลังงานที่บางคนเนาะคุณอาจจะทำให้เขาเห็นหรือชัดเจนไปเลยว่า คุณต้องการ บางอย่างจากเขาที่มันชัดเจนมากขึ้นไหม ไม่ว่าจะเป็นการผูกมัดนะคะ หรือว่าการใส่ใจการ ที่จะ เหมือนต้องการให้เขาแสดงความหนักแน่นหรือว่าเด็ดขาดในบางเรื่องด้วยนะคะ แต่ทีเนี้ยมันจะเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์แบบในเรื่องของใจความรู้สึก นะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีข้อเสนอหรือว่าคำพูดอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างหนักแน่นนะคะ แล้วก็ ชัดเจนมากๆที่ทำให้เขาต้องไปคุ้นคิดนะคะ